สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็สิมาตอบคอมเมนต์นะครับผม ตอบคอมเมนต์ใน คลิปที่ผมลงไปนะครับ ที่ว่าน้องแดนเซอร์ มงกุฎหายนะครับ นี่ครับ น้องพูดทุกคนจิตใจดีช่วยน้องหามงกุฎเพราะว่าอันนี้ข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอา ที่มันเป็นประเด็นจริงๆนะครับ ที่จริงคนเขาก็บ่ได้ให้อยู่ บ่ได้ให้เข้าอยู่แล้ว สิเข้าได้แต่เจ้าภาพที่บอสโจอนุญาต ให้เข้า คนนอกที่จะเข้าผ่านมา ผ่านแอดมิน ถึงจะได้เข้าอันนี้ อาจจะ คลาดสายตาแอดมิน บ่ทันได้สังเกตครับเป็นกำลังใจให้น้องหายขึ้นไวๆนะครับ อันนี้คอมเมนต์ที่ดีนะครับ ดีครับ แม่นครับผม เขา ที่จริงเขาบ่ให้เข้าหรอกครับ มันเขามาแบบว่ามีแบบว่า สมมุติเป็น FC ของ พี่อาจูอย่างงี้เลยพี่อาจูพาเข้ามาอย่างงี้เพราะว่า อันนี้จักเข้ามาจั่งใดผมก็บ่รู้คือกันนะครับ ห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับวงเข้าหลังเวทีเลยครับ ชักมีแต่ของหายบ่อยแล้ว แม่นครับ แต่ว่าก็จะมียกเว้นกรณีพิเศษที่ เป็น FC โดยตรงที่เขา มาหา มายามมาเยี่ยม นะครับกรณีพิเศษที่แบบว่าเราพาเขามาเองจั่งซี้นะ เป็นกำลังใจให้น้องแดนเซอร์ค่ะครับขอบคุณแทนน้องครับนี่ล่ะสาเหตุ บ่อยของคนนอกเข้าหลังเวที แม่นครับ ควรมีกฎห้ามเข้าหลังเวทีแล้วล่ะครับ เคสนี้จะได้เป็นบทเรียน ก็สิมีคนตอบกลับว่า มันอยู่ที่ตัวเองเก็บของให้ดี ของต่างๆคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ สิว่าจั่งใดล่ะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงเต้ยลาผู้ใดก็ฟ้าวครับผม แล้วมันเป็นช่วงเต้ยลาแล้วไง คือแบบ เราเต้ยลาเสร็จเราก็จะเก็บของ นะครับ เก็บของ เก็บอิหยังให้มันแล้วจั่งซี้นะครับ เต้ยลาเสร็จนะครับ เก็บของเก็บหยังให้มันแล้วก็จั่งสิไปหาพักผ่อนจั่งซี้นะครับ เห็นหน้าคน อยู่ สิแจ้งความตำรวจนำหา แจ้งผู้นำหมู่บ้านติดตามให้เลย น่าสิเป็นคนแถวนั้นล่ะ อันนี้ก็แม่นนะครับ ก็สิมีอันนี้นะครับก็ไปแจ้งไปสอบถามนั่นล่ะครับ ไปเอารูปเอาหยังให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิประสานงานให้อยู่ครับ ก็บอกให้เพิ่นไป สมมุติเจอตัวแล้วก็ทักไปทางเพจนะครับทักไปทางเพจได้เลย คงห้ามยากครับ เพราะ FC น้องก็คงต้องคอยดูแลกันไป ต้องมีคนที่จะพา FC เข้า และคนที่เข้าไปต้องดูแลครับ ส่วนของมีค่าของแต่ละคนก็ควรเก็บให้ดีครับ คืออย่าให้มีคนหยิบง่ายๆ เอาอะไรปกปิดไว้บ้าง คนที่จะเข้าไปเอาของคงไม่มีใครเข้าไปรื้อค้นแน่นอน แต่ถ้าหยิบง่ายๆ ก็จะคว้าออกไปเลย ก็จะได้ของไปง่ายๆ แม่น อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นอยู่ครับส่วนหนึ่ง แต่ว่า ณ ช่วงเวลานั้นคือเป็นช่วงเต้ยลาไงครับ มัน น้องอาจจะฟ้าวซี้นะครับ น้องก็อาจจะรีบ ฟ้าวจะหยังนะครับ เห็นหลายๆคลิป เมื่อคืนยังแปลกใจอยู่ว่าปล่อยคนนอกเข้ามา แม่นครับ เมื่อคืนเข้ามาหลายอีหลีครับ เข้ามาแบบ โอ้ย มันเป็น ทางหลังมันเป็นห้องน้ำเนาะครับ แล้วเพิ่นก็กั้นสังกะสีไว้ กั้นสังกะสีไว้แล้วเดะว่า เออ ฝั่งนี้ให้เป็นของหมอลำนะ ของวงหมอลำนะ ของแดนเซอร์ของหมอลำนะ ฝั่งนู้น คนภายนอกจะเข้าก็เข้าไปเลย เพราะว่าห้องน้ำมีสองฝั่ง แต่ว่าก็สิมีบางส่วนที่แบบว่าแทรกแหม แทรกนำเต็นท์มา จั่งเต็นท์ผมจั่งซี้ เต็นท์ผมอยู่ติดกันเลยกับหม้องสังกะสี เขาเจ้าก็แทรกมา สินอนก็บ่ได้นอน เทื่อขวกขากขวกขากขวกขากมา อันนี้ก็นี่แหละครับ เพิ่นสิคุยกันอยู่ดอกครับมื้อแลงนี้ แจ้งความครับ จับได้แบบนี้ตำรวจตรวจหาหลักฐานหาง่าย ถ้าเป็นคนไทยนะ แม่นครับผม เพราะว่ารูปภาพอิหยังเรามีเบิดนะครับ เมื่อก่อนห้ามคนภายนอกเข้าหลังเวที ไม่ถึงเดือนกลับมาเหมือนเดิม <laughs> สิว่าจั่งใดล่ะ ก็คนที่เป็นกรณีพิเศษแล้วกันนะครับ ที่เข้ามาเป็น FC เป็นอิหยังที่รู้จักกัน คนที่ไม่รู้จักเลยนี่ไม่สมควรเข้ามานะครับ หรือว่าให้มีคนพาเข้าไป แอดมินพาเข้าไป ติดต่อสอบถามเรื่องจ้างงานหรือว่าเรื่องอิหยังก็แล้วแต่นะครับ ให้แอดมินพาเข้าไปดีกว่า ควรมีการห้ามเข้าหลังเวทีแล้วล่ะ ได้ยินมาหลายครั้งแบบนี้ แม่นครับผม ส่งคืนน้องด่วนครับ มีหลักฐานแล้วส่งคืนด่วนๆนะครับ สำหรับคนที่เอาไปนะครับ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ คุณโดนนะครับ มีหลักฐานนะครับ เพราะว่าพ่อกานต์ชัยถ่ายไว้นะครับ รถตำรวจก็จอดอยู่หน้างาน บ่ได้ไปแจ้งตำรวจครับ เอาไปให้เบิ่งแล้วครับผม ผมถ่ายคลิปอยู่ แล้วผมบันทึกไว้ในโทรศัพท์ผม แล้วผมถ่ายคลิปอยู่ ผมก็ต้องออกจากคลิปแล้วเอาไปให้เขาเบิ่งจั่งซี้บ่ครับ อันนี้คือผมถ่ายคลิปแล้วปึ๊บ ผมก็ให้เขาเบิ่ง ผมย่างเลาะหาเบิ่งนะครับ ผมย่างเลาะหาเบิ่งช่วยกันก่อน นี่ผมถ่ายคลิปแล้วปึ๊บ ผมก็เอาไปให้เขาเบิ่ง เพิ่นก็ถ่ายรูปไว้ แล้วเพิ่นก็ เดี๋ยวสิติดต่อไปทางเพจนะครับ มีระบบป้องกันคนนอกเข้าหลังเวทีจะช่วย โอ้ จะมีของหายเรื่อยๆ โอ้ ไม่มีระบบป้องกันหลังเวทีจะมีของหายเรื่อยๆ ต้องทำใจ แม่นครับ อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวจะคุยกันตอนเย็นนะครับ เพชรบูรณ์อย่าให้เสียชื่อ <laughs> ต้องจัดการ โอ้ แสดงว่าคนคอมเมนต์อาจจะเป็นคนเพชรบูรณ์นะครับ FC ทางเพชรบูรณ์เนาะ งึดแต่เดินผ่านตำรวจเสย คือบ่บอกตำรวจ โอ้ย ผมบอกแล้ว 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 แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ซื่อ เพราะว่าผมถือโทรศัพท์ไปเครื่องเดียว ผมก็ต้องหยุดคลิป แล้วจั่งเอาไปให้ตำรวจเบิ่ง ดีมากเลยน้อง <coughs> เราไปถามดูเผื่อเขาเก็บไว้ให้ หลักฐานชัดเจนนะครับ สิเจตนาหรือบ่ได้เจตนาก็ซ่างนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องถาม ต้องติดต่อให้เขาเจ้าเอาคืนนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของถูกๆ นะครับ ครับ คอมเมนต์ก็มีหลายครับ อ่านบ่เบิดดอกครับ มีเป็นร้อย เอายกมาหลักๆ ก็สิประมาณนี้นะครับ ส่วนมากสิเป็นทางด้านกฎหมายอิหยังมากกว่านะครับ นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ